สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Borderlands 2 นะครับผมเราอยู่กับพี่เต้ยครับ
อ่ะฮะสวัสดี
โอเคในที่ได้เขียนใต้ description คลิปฟอร์ไว้แล้วนะครับว่า เราจะมาเล่นกัน แล้วก็ได้เล่นกันนะครับ
Minion, roll out!
อุ้ยเชี่ยนี่เป็น first play ของผมนะครับยังไม่เคยยิงไก่สักตัวเลย นะครับ เราให้ พี่เต้ยเขาเป็นไม่จริงครับ
First play เหมือนกัน
ไม่ <laughs> จริงครับ
ไม่ผมเรื่องหนึ่งเลย first play
โอ้ เขาจบไปหลายรอบแล้วแต่เขามาเล่นใหม่ครับ พี่เต้ยเป็นกูรู
ผม first play เนี่ยงั้นผมก็เวล100แล้วเนี่ยเวล50ตันไปแล้ว
Well done! Your ability to walk short distances
50ตัน 50 ครับ
ใช่
เหมือนเซนโลเลย
without dying will be Handsome Jack's downfall.
อ่ะ
ไปไหน
เดินไปเดินไปไหนมาเนี่ย
ยิงแม่งเลย เร็ว
And open!
Open เยบิช
Just a little added security.
แกเราด้วยสิ เฮ้ยกด ซีหมอบ
Gotta keep those bullymongs at bay, or they'll rip your eyes out.
ใช่กด ซีหมอ
ไม่รู้เนี่ย โอ้ยวิ่งเร็วดีกว่าชอบ
วิ่งไม่เหนื่อยดีนะวิ่งเรื่อย
เออเยี่ยมเลย เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเยี่ยม
Sorry about the mess.
เล
Everything Jack kills, he dumps here.
ย
Bandits, Vault Hunters, Claptrap units.
คุณต้อยครับ
If I sound pleased about
โดของผมนะครับ
ๆอืม
this, it's only because my programmers made this my default tone of voice.
โดครับ
I'm actually quite depressed.
เฮ้ยเยโด
Now, the creatures around here are dangerous.
เอ้าหาย ไปไหนวะ
คุณ ช้าคุณช้า
None more than this bullymong named Knuckle Dragger.
ฟังผมพูดไปก่อน
Killed everyone I know.
เดี๋ยวเราก็ต้องเจอกับ บูลลี่ มอนบูลลี่มอง
Anywho, I keep a pistol in the cabinet over there for emergencies. But in here, we should be pretty
มาพีพีกันดีกว่า มา
อย่าไม่เอาไม่เอาครับไม่เอาครับ
safe. Ooh.
กด V กด V
เออ วะอะไรวะ
What?
บูลลี่มองฮะ เป็นกอริลลาภูเขา
โอ้ยตา กูเย็นโด เย็นโด อุ้ยเย็นโดโอเคครับผมไม่รู้จริง
โอเคมา กด V ใส่ผม ไหม
Got in the cabinet.
มันไม่เรื่องนะครับมันไม่ใช่เรื่องนะครับ ผมยิงสไนใส่มันนะครับ เฮ้ยเหี้ย ตกใจโอ้ย
อ้าวคุณเป็นไรเนี่ย
คุณนะครับ
ผมแค่สะกิดคุณนิดเดียวคุณตายแล้วเหรอ
ไม่จริงครับ เฮ้ย
โอเคฮะ
ฉันผู้หญิงหน้านี้
คุณได้ปืนไหม
ไหนครับปืนอะไรครับโอ้ได้ครับ
ปืนโอเคนะผมให้คุณ
มันคือปืนอะไรครับ
มันคือปืนสวะ
ผมไม่เอาแล้วนะครับ
โอเคผมไม่เอาอยู่แล้วล่ะ
Apart from the excruciating pain,
ไหนอะ ไหนอะ
this is great!
โดนพื้นนะไง
ไม่ใช่นี่หว่ามันไม่ใช่ ไม่ใช่
Waiting for a mighty Vault Hunter to help me reach Sanctuary! I will be your light
เลิกบ่นได้ไหมผมอยากยิงคนแล้วอะ
shall be my fearsome minion!
อ๋อ อย่างนี้ฮะเกมเริ่มใหม่อย่างเงี้ยเดี๋ยวก็จะยิงแล้ว แต่ผมเดี๋ยวผมเป็นคนยิงคนเดียวแล้วก็ได้
แล้วผมขอยิงด้วยเลย อุ้ยโออะไรครับโออะไรครับโอปะกังนังสา
Great! Just let me get this door open and we'll hunt ourselves a bullymong.
เซ็กซี่ฮู
ฟัง เดียวกันมันดีฟังมันเดียวกันอีก มันคอยเล่าเหมือนกัน
Seeing eye minion, let me know if I'm gonna run into anything.
แต่เดินหน้าไปก็จะยิงละ ให้ผมเข้าใจผมไม่รู้เรื่องนี่หว่า
โอ้ไม่เอาไม่ใช่แล้วครับ เตยเขามั่วหนักแล้ว
Knuckle dragger blindsided
แม่งโดดสูงด้วยชอบ
My way around this glacier.
เยโด
I bet you will find my eye in frostbite crevasse.
โดดเขาสูงมากจริงครับ เฮ้ยคุณเต้ยชนแล้วนะ โอ้ โดครับโดครับ
Stick close to the robot. He will help you get off this
ที่ผู้หญิงนี่ ใครครับ
เอนเจิล ฮะ
glacier and into the city of Sanctuary. That is the only place you will be safe.
เดี๋ยวนะคุณบอกคุณจะเล่นชื่อไซเรนไงครับ
ใช่ฮะ
นี่มันอะไรมายาไหมเหรอ
ก็มันชื่อมายาไงฮะสายไปถึงสายไซเรน คุณนะ จากยิงไม่ใช่เหรอฮะ
ไหนครับ
มาฮะมายิงแล้วเชิญตามไปฮะ
งั้นผมกำลังกินมาม่าอยู่ เอ้า
ยิงดิ ยิงครับ
อ๋อ เยี่ยมไปวู้ ไปผมขอพี่ไปบวกมาเลย บวก เฮ้ยอะไรวะโห ใจเย็นนี่ครับ
Go! If we don't get my eye back, we'll never get to Sanctuary!
โอเคฮะ ตามไป ช่วงแรกก็ต้องตามไปก่อนฮะ เสียเวลาหน่อยนึง
เราไม่บอกวิธีโหลดนะครับไปหาเอาเองนะครับ หรือเราจะแจกลิงก์โหลดนะครับพี่เต้ย
ไม่ต้องครับ
Jack's drilling operations are causing those
ไปหากันเอาเองครับ
Or your mom just got out of bed. Zing!
You'll need that funny little robot's help to reach Sanctuary,
เราสองคนไม่ได้ของแท้นะ ครับเพราะว่า
the last bastion of the resistance against Jack,
ผมก็ยังไม่รู้นะครับ ว่ามันจริงหรือเปล่านะครับ
and the only place you'll be truly safe.
ว่ามันใช่แนวหรือเปล่าเลยลอง โหลดมาดูว่า ก็ไม่ใช่นะครับ
Get to Sanctuary.
แต่คิดเรื่องฟอร์ที่เราแคปไปนี่ของแท้แน่นอนครับ
ผมไม่เชื่อแล้ว โอเคฮะลงไปจัดการมันแล้ว
อุ้ยเยโด
อันนี้เกมที่ตกที่สูงไม่ตายนะ
อุ้ยเย็ดเข้แม่งบินได้ด้วยแม่งโดดเข้าสูง
ตกที่สูงไม่เป็นไรนะ
อุ้ย เยโดเยโดเยโด โอ้โหว่าจะบวกสักหน่อย มองเล็ดมองเล็ด เยโดโทเกบี้ มาเถอะเฮ้ยทำไมแม่งเฮ้ยเยโดตัวนี้แม่ง ยิงแม่งเลยอย่างนี้เป็นไร
Great! Now get me
เฮ้ยแม่งยิงมันดิ
โอเคฮะช่วยมัน ช่วยไอ้คนนี้ก่อน
Friend of friends, onward!
Hey, kiddo, Jack here, president of Hyperion.
เฮ้ยโดบังดิโอ้ไม่ทันเลย
Let me explain how things work here.
อะไรวะ
The Vault Hunters show up, Vault Hunter looks for the new vault, Vault Hunter gets killed by me.
ก็ ช่วงแรก ก็มีไอ้ ตัวโกงที่บ่นไปก่อน
You see, seeing the problem here?
แต่ภาคหนึ่งนี่ ผมยังไม่เคยเล่นนะแต่ว่า
You're still alive. So if you could just do me a favor and off yourself, that'd be great.
พี่เต้เขาก็เคยชวนอยู่นะครับแต่ว่า หาลิงก์โหลดไม่เจอนะครับ
Thanks, Pumpkin.
แต่การันตีครับว่ามันแน่นอนครับใครที่จะซื้อไม่พลาดแน่นอนครับ มาดูคลิปของเราเราจะรู้เลยว่ามันแค่ไหน
โอเคฮะ
เพราะ Borderlands นี่คนไม่ค่อย cast ใช่ป่ะพี่
ก็คงประมาณนั้นแหละอยู่ข้างล่างคุณอยู่ข้างล่างไป
เพราะไม่เคยเห็นเลย เฮ้ยไอ้หอย
ไม่ต้องห่วงมันไม่เก่งมากหรอกไอ้เนี่ย
อะไรวะน็อกน็อกน็อก เล็ดอะไรวะอ่านไม่ออกมันทำตัวหนังสือเนี่ย โอ้ยน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว
เฮ้ยจัดการมันจัดการมันดิ
อุ้ยอุ้ย เยโด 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 reload reload เฮ้ยใจเย็นเย็นเพื่อนเย็นเพื่อนเราคุยกันได้นะเพื่อนอุ้ยแม่งโดนเลย ไม่แรง
ยิงมันครับ
แม่ง
วันนี้มันจะตายเพราะเนี่ย
อุ้ยเยโดมันไม่ยังผมครับ เออใจเย็นใจเย็นเอ้ย ผมจะกรี๊ดหน่อยนะครับ ไม่อยากกลัว อย่าตุยตูดพี่กูอย่าตุยตูดพี่กู พี่เต้ยสไนพี่เต้ยแม่งแรงครับ
แล้ว ผมเป็นตัวโกงตัวยง
นี่พี่เต้ยหลอกต้องใช่ไหมเนี่ย
ฮะ ก็บอก first play ครับผมเล่นครั้งแรก
คุณเต้ยเขาหลอกแน่เลยครับ
If you would, retrieve my eye for me.
ผมโดนต้มตุ๋น แล้ว
Oh, and I apologize for saying wall sphincters. I say that a lot when I'm frightened.
เอาสไนคืนมา
ได้ครับ
แล้วผมชอบอะไรวะ duel อะไรวะ duel อะไรวะ อุ้ย ผมขอโทษครับ
คุณง่วงนอนเหรอครับเนี่ยง่วงนอนก่อนไปนอนบ้านดิ
ขาสองไม่ลอง2 วันแล้วทุย
อ๋อลืมเก็บตายให้มัน
Got my eye?
ว่าทำไมมันไม่ยอมเดิน
Great! Now we just gotta find someone to put it back in for me. Much as I'm sure you'd like to jam your fist into my skull, optic surgery is best left to professionals. My pal Hammerlock and Liarsburg can fix me up.
โอ้ย กากเอ้ย
LC. Ow.
เอ้ย โอ้แล้ว
Liarsburg's on the other side of this Hyperion barge. What say we cut through it, chum?
ว่าไงน้อง หนู แล้วใครเป็น player one ครับเนี่ย
Ha!
ฮะ
This door's Hyperion Tech.
แล้วใครเป็น player one ครับเนี่ย
Child's play. And open!
ยังไงไม่เข้าใจผมงง
ใครเป็น player one ครับมันต้องมี player one player two ดิ
คนสร้างก็เป็น player one ครับ
ใครสร้างคืองงมากครับตอนนี้เพราะว่าตอนแรกเข้าเกมมาปุ๊บกด new game ปุ๊บพี่เตอร์อยู่ข้างๆเลย
Well, it was nice knowing you. I hear getting eaten alive by bullymongs isn't such a bad way to go.
รอมันเปิด ผมจะ แทนหน้าหากแล้ว
Let me get that for you.
เดี๋ยวไอ้ตัวนี้มันจะอยู่กับเราจนจบเกม เลยปะ
Executing phase shift.
ใครฮะ
ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยไอ้เครื่องจักรเศษขยะ
ไม่ครับถ้า เกิดมันอยู่กับเราจนจบ
You're welcome.
เกมก็
Perks of being an artificial intelligence.
คงจะน่าเบื่อกันไปหน่อย
I'm networked into almost everything on this planet.
แล้วตัวละครต่อไปจะเป็นใครอะ
It's a long way to Sanctuary.
ก็แล้ว ก็ดูแลตัวเองนะครับ
Please take whatever you need for the journey ahead.
เยี่ยม
โอเคครับเปิดกล่อง คนต้องเก็บลูกซองเลยครับ
Minion, roll out!
เก็บเดี๋ยว
ไม่เก็บแล้วนะ
ฮะเก็บเดี๋ยวครับมันไม่ผ่าน quest นะ
โอ้
Let me know when you're ready to go meet with Sir Hammerlock, Minion.
โอเคครับจบ quest โอเคผมไปนะ โอเคเดี๋ยวรอเข้าประตูครับ
คลิปคงจะอัพพรุ่งนี้นะครับ เพราะวันนี้ไม่ได้อัพแน่นอนครับคงจะยาว
This away, Minion!
Borderlands ใช่ไหมครับพี่เต้ย
จะเหลือแล้วฮะ
Keep your wits about you, Minion. This glacier's run by a bandit named Captain Flint.
เอา
ก็ คุณนะกระโดด
The jerk kept me as his torture plaything for a few months.
ลงไปเลยฮะ วิ่ง วิ่งวิ่งแล้วกระโดด
We played games like Dodge the
jumper ลงไปแล้ว
ไม่ เอาครับ
Blowtorch and Don't Get Dunked into the Pool of Acid.
ทำไมฮะ
I was really good at the first one.
Attention, people of Pandora.
โหอะไรวะ
Handsome Jack here, offering $1 million to whoever brings me the head of the Vault Hunter who just arrived in Liarsburg.
เจ็บนะดู ตักครับ โถ่เอ้ ย
Oh, and I'm still offering a reward for Roland, the mass murdering leader of the Crimson Raiders. Good hunting, bandits!
อย่างนี้สิครับ กล้ามาก กล้ามาก
วางตายเอานะ โอเคเก็บยาไปฮะ
ผมคือถึกครับ ผมไม่ยอมตายหรอก
เหลือตัวนึงฮะ
อุ้ย ตกใจหมด อะไรอะไรอะไร
โอเคฮะ
เอ้าไม่ลงมาพี่
ไม่ลงฮะรอหลอย
เพียน
ผมรอคุ้มกันอยู่ข้างบนนี้นะ
เฮ้ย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 
Hey, Hammerlock!
เฮ้ยตกเขาอะ
ขึ้นมาขึ้นมา
Spectacular!
โอเคโอเค
First Captain Flint's bandits attack, then Claptrap shows up. I must have been horrifyingly cruel to puppies in a previous life to deserve this kind of treatment.
โอ้พี่เต้ยอยู่ตรงนั้นนี่รอ เราผม ไม่ใช่ เรื่องแล้วนะ
I say, Vault Hunter, could you kill Flint's men for me?
เฮ้ยเจอแล้ว เจอแล้ว จะแบง
What is wrong with you boys? Just kill that slag lick so we can get our...
จะแบง
Got a proposition for you, Vault Hunter. You give up,
อู้ บูมอง
we'll just shoot you in the head. It'll be quick, clean, and a hell of a lot less painful
ไอคนเดือนไอคนเดือนไอคนเดือน
than what Handsome Jack.
ตายซะ
คุณนี่สดอีกนะ
แน่นอนครับ เรามันเป็นซักเกอร์ครับ โอ้ยอย่ายิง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 ครับ
อุ้ยมีกิ่งหลบด้วย โอเคหมดแล้ว
Damn it!
Terminated
This ain't over, Grinder!
Cleaning up ด้วยอะไรอ่ะ
Hey, Hammerlock! Since my minion just saved your town,
อ๋อ มีอะไรให้ หน่อยอ่ะ
you want to do your bestie Claptrap a favor and repair my eye?
Yes, I suppose I am in your debt now, aren't I? Come to my shack and I shall restore Claptrap's sight. First, I shall shut off the electrical fence for you.
เวล 3
Please stay back, Vault Hunter. Let Claptrap go first.
I knew Hammerlock would come around eventually. Me and him are like two peas in a pod. Two bullets in a bag. Two cannibal midgets in a fat guy's ribcage.
Apologies, but when Claptrap speaks, I feel my brain cells committing suicide one by one. I shall be out directly.
A pleasure to meet you, Vault Hunter. I am Sir Hammerlock.
อือหือ
At your service.
แฮมเมอร์ล็อก
Out here to research the bullymongs for my almanac that Captain Flint's men trapped me on this glacier.
ยิงได้ป่ะพี่
Many thanks for disposing of them, by the way.
ยิงไม่ได้ครับ
อุ้ย
I have a direct run in with Hanson
อุ้ยยังไม่ถูกช็อต
and defeat Captain
อ๋อไว้เจอกันใหม่แล้วกันครับ